น้ำทะเลมื้อนี้คักขนาดเลยทุกคน จับกล้องไปนำกับมือแบบ มือแดงจึ่งครึ่งอยู่ ว่าสิมาหาบักหอย ไปทางพุ่นแล้วหม้องเคยเอามันบ่ได้เนาะ น้ำมันขึ้น เลยย่างมาทางนี้ ปีกายก็เอาอยู่ทางนี้แหละ แต่ว่ามื้อนี้น่าจะฟ้าว อึด อ่า ฟ้าวอยู่เด้อ เบิ่งบ่ได้เลยน้ำตีโอ๊ย นกอิหยังล่ะเนี่ย เฮ้ย นี่เห็นบ่ ซูมกล้องเหรอ นกอะไรนี่ นกหยังล่ะหั่น อ๋อ เท่าน้อยๆเราตามก้นชาลิสามาทุกคน ข้อยตกใจเบิด ข้อยว่าข้อยมาผู้เดียวแล้ว มีผู้นำก้นข้อยอีก หาซองกันเด้อ ตาก็บ่ดีบ่ดีเด้อทุกคน หาบักหอยบ่เห็นคันน้ำบ่นิ่ง ได้มาสามหน่วย คันบ่ได้เพิ่มก็สิปล่อยมันลงน้ำคือเก่าเนาะ เอาไปเฮ็ดกินก็บ่ได้ดอกสามหน่วยน่ะ สามหน่วยเอาเจาะเอา น้ำตีตึมๆอยู่ คลื่นแรงทุกคนมื้อนี้ลม หนาวพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะสิเห็น โอ้ยเปียกหมดแล้ว เปียกหมดเลย เปียกเบิดแอดแสด เข้าเกิบข่อย แม่งพอบาดนี้นี่ เย็นเลยบาดนี้ สายจอนด่าข่อยแท้ เทน้ำออกจากเกิบก่อน อืมจอนด่าแท้ เปียกหมดเลยอะ อะ บ่น่าลงไปเลย น้ำเย็นเจี๊ยบเลยถอด <laughs> มันด่าข่อยแท้ เปียกหมดเลยอะ เข้าเกิบ เข้าเกิบ ขี้มูกย่อยแล้วเดะ น้ำเต็มเกิบเลยอะ เทออกก่อน อืม บ่ได้บักหอยแล้วบ่พอ เปียกพร้อม เป็นตาไคเขาด่าอยู่ดอก ข้อยเป็นคนลวงข่าวเดะ คิดแต่ว่าเจ้าของต้องเฮ็ดได้ เจ้าของ ต้องโน่นที่นั่น คันมาแล้วก็ตั้งใจก็อยากได้เนาะ บัดนี้บ่แน่ใจก็ลงไปเบิ่งเดะ ผลสุดท้ายก็เปียก โอ้ยเนาะข้อยรู้แล้ว คันฝนตกข้อยต้องมามื้อนั้น ฝนตกเซาแล้วจั่งมา คันมามื้อบ่ฝนบ่ตกจั่งซี้มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะทุกคน น้ำทะเลมันขึ้น คลื่นก็แรงอยู่นี่น้ำเย็นเย็น ตีนข้อยเย็นจ้อยจ้อยอยู่ ทุกเที่ยน่ะคันมา น้ำมันก็นิ่งแม่นบ่ล่ะมันก็หาง่าย บัดน้ำมันซัดแบบนี้เจ้าเบิ่งเอา คิดอยู่บ่ว่ามันสิได้ มันก็บ่ได้ลงไปอะ มันก็เปียกพู้น ตึ้มมาอีกล่ะพู้น เป็นใดบุเจ้าว่า พู้น ซัดมาแต่ละบาดนี่ โอ๊ย ตอนนี้อะแสบหู แสบจนปวดพู้นเดะเดี๋ยวนี้ อือ มาอีกแล้วพู้น เป็นระลอกระลอกระลอกมา อู้ พู้น เฒ่าน้อยน้อยน่ะเลาซื้อกุ้งมา กุ้งกิโลละหลายร้อยเดะทุกคน เพิ่นซื้อมา อั่น ตกเบ็ด ข้อยไปทางนี้บ่ได้ข้อยกลับคืนก่อน ทางพี้ <coughs> ว่าสิข้ามไปอั่นจ้อจ้อว่าซั้นว่า บ่ได้ เปียกเบิดล่ะ กลับไปฮอดก็สิ รถก็สิได้ล้างตีนล้างมือเนาะ ล้างตีนล้างมือแล้วก็สิกลับบ้านพู้นตั่ว แต่ว่าอ้ายจอนเลาบอกว่าสิพาไปเบิ่งเครื่องบินว่าซั้นว่า เครื่องบินก็ทางกลับบ้านนี่ล่ะทุกคน มันก็บ่ได้แบบว่าขี่รถไปไกลหรอก มันก็เป็นทางผ่านอยู่แล้วนะพู้นน่ะ นกเต็มเลยพู้น พู้น แย่งหยังกันล่ะ แย่งอาหาร นกตัวนั้นมัน มันหาแนวกินได้น่ะ บัดซุมหมู่นี้หาบ่ได้ก็ไปแย่งเขา โอ๊ยเนาะ สิแม่นคือกันกับคนคักซะ นกก็ดาย นกกับคนมันก็บ่แพ้กันดอกเนาะทุกคนเนาะว่าบ่ มันก็มีแหละ อิจฉากัน เขาได้อะเจ้าของหาบ่ได้ส่ำเขาไปญาดเอาของเขาอีก โอ๊ย ข้อยละนาย ปกตินี่คันมาแบบแดด แดดออก โอ้ มื่นมื่นมื่นมึง เกือบ เกือบแม่นหัวสักลง มื่นแล้วมื่นแล้ว ล้มเลยนะทุกคน โอ๊ยเนาะ ล้มเลย ดีอยู่ผัวบ่เห็น คันบ่เห็นน่ะมึงเอ้ย ด่าสะสาย อื้อ ฟ้าวไปก่อน นี่ แต่กี้น่ะ มาปีกายนี่เนาะ มาเอาอยู่นำหมู่นี่ล่ะ บักหอยก็ได้ หน่วยน้อยน้อยนะ บ่แม่นบักหอยหน่วยใหญ่ มันนั่น ขี้ไคลน้ำหลายหลายทุกคน มื่นน่ะ ตอนแรกเกือบมันหัวเสียบแล้ว มื่นรอบสองเอาหัวเข่ารับ อืม เออ เบิ่ง เจ้าเบิ่งดู เบิ่งน้ำกันนะ เจ้าว่า แปดแสน มาก็ถ่ายคลิปไปเนาะ ถ่ายคลิปไปบัดนี้ก็ไปลง ก็บ่ได้คิดว่าสิมีคนเบิ่งหยังมากมายดอก เราก็บ่แม่นช่องคนดังเนาะ แต่คนเพิ่นแบบดังๆ เป็นล้านเป็นแสนผู้ติดตามนะทุกคน คลิปเพิ่นยังได้หลักแบบพันน่ะ คนติดตามเป็นล้านน่ะ มันต้องได้แล้ววะหลักหมื่นน่ะแม่นบ่ โอ๊ยเห็นบักหอยแล้วทุกคน เห็นบักหอยแล้ว เดี๋ยวสิไปเอาเด้อเห็นบักหอยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้ำไปก่อน น้ำมันมาละ เปียกๆอะ ขาส่งเปียกหนาว แสบแต่หูเด้แล้วนี่ เออเบิ่งน้ำ ให้มันสงบก่อนเนาะรอแป๊บ ไอ้จอนเราย่างอยู่เทิงๆพู้น เราบ่ลงมาเราย้านเราเมิน ถูกต้องแล้วแหละนี่ นี่บักหอยนี่ทุกคนนี่มาหาบักหอยนี่ นี่ ย่างมาล้านแสนกิโลแล้วของกระพ้อหน่วยเดียวนี่แหละ มันต้องรอน้ำนิ่งๆนะเนี่ยเนี่ยเห็นแล้ว แล้วก็น้ำมาแล้วขึ้นโคกกัน เห็นละเห็นละ เห็นละ แต่ว่ารอน้ำนิ่งก่อนเนาะ ก็เขียนเสียขึ้นจักหน่อยก่อน นี่ อยู่ในหลืบเนี่ยมี เห็นสองหน่วย ยืนอยู่สูงๆก่อน น้ำคักเลยทุกคน มีอีกอยู่อยู่ในนี่ เดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึง คลื่นทะเลมื้อนี้สุดยอด ว่าสิไปเอาบักหอยบ่ได้จ้อยทุกคน เปียกกลับขึ้นมา <laughs> อยู่ตรงนั้นมันมี แต่ว่าน้ำมัน เป็นแบบนี้เนาะ เอาบ่ได้แล้วแหละ ยอมแพ้เนาะ ถอยก่อนนะจ๊ะวันนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าน้ำลงเนาะคลื่นบ่แรงเราจั่งมาใหม่เนาะ หนาว มือแดงหมดแล้วทุกคน เนี่ยปกตินี่ก็เอาอยู่นำตะมอตะแมนั่นแหละ อันดำๆนะ มันเกาะอยู่นะทุกคน มื้อนี้บ่ได้ เบิ่ง ซัดขึ้นมาไอ้จอนยืนท่าชาลิสาโดนแล้ว หายหายเดะ แต่ว่าก็พามา จ่มอยู่ จ่มก็พามาคือเก่า วันหยุดก็บ่รู้ว่าสิไปไสเนาะทุกคน คันไปซื้อสิ่งซื้อของก็เบิดเงิน จักสิไปซื้อหยังล่ะ มันบ่มีแนวซื้อเนาะ เงินก็หั้นว่าพอหาได้อยู่ แต่ก็จักสิซื้อหยังล่ะ สู้เราเก็บกลับบ้านบ่ได้เนาะ อื้อ พอก่อนเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า บ่หมานละมื้อนี้เรากลับบ้านจ้า